สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้านะคะ วันนี้นะคะก็กลับมารีวิวครีมรองพื้นนะคะ เป็นของ Etude นะคะ ตัวนี้เนาะ ชื่อรุ่นนะคะ Precious Mineral BBdation นะคะ SPF 35 PA บวกบวก whitening and anti wrinkle นะคะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะผสมน้ำแร่แล้วก็ช่วยทำให้หน้าขาวแล้วก็ ป้องกันริ้วรอยได้นะคะ สีตัวนี้เป็น Natural Beige นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยแล้วกันนะคะ ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ ใหม่แกะกล่องจริงๆนะคะ ตัวขวดของเขานะคะ ก็มีความ น่ารักสไตล์เกาหลีเนาะ น่ารักอะเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าใช้ดีหรือเปล่า เปิดขวดเลยนะคะ ของเขานี่ก็จะเป็นขวดแบบปั๊มกดๆนะคะ แล้วก็มากดเลย ใหม่นะคะ เลยปั๊มยังไม่ออก มาแล้ว โอเค ก่อนอื่นต้องขอดมกลิ่นก่อนนะ กลิ่นหอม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 อ่อนๆสไตล์แบบเครื่องสำอางเกาหลีเลย ประมาณนี้ แล้วครีมนะคะ ก็ดูดีอ่ะ ดู เนียนดีนะ นี่ยังไม่ได้ใช้ ดูเขามีการจับตัวได้ดีแบบ ไม่เหลวไปแล้วก็ไม่เหนียวเกินไป เดี๋ยวเรามาลงที่หน้าเลย เดี๋ยวจะลองลงดูสักครึ่งหน้าดูก่อนนะคะ พอเวลาแตะๆไปเนี่ย สิ่งที่รู้สึกได้นั่นก็คือ มีความหอมอ่อนๆโชยมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นสบายเบาๆดีอ่ะ เดี๋ยวลองลงดูว่าจะดีไหม จะปกปิดดีหรือเปล่า ก็เท่าที่ลงดูนะคะ รู้สึกเหมือน เนื้อครีมเขาเนี่ยจะมีความบางเบาอ่ะ แล้วก็ ไม่ได้ปกปิดอะไรมากมาย แต่ก็ทำให้ดูหน้าแบบดูเนียนขึ้น แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดว่าคนที่มีปัญหาเยอะๆ ใช้แล้วมันจะกลบปัญหาได้อะนะ ก็เกลี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็ไป ได้ ไม่ทิ้งคราบอะนะคะ ลงคอด้วยเลย ก็ไม่ทิ้งคราบมันเอาไว้ที่ใบหน้าเลยนะ คือ ค่อนข้างที่จะแห้งไปกับผิวเลยอะ แทบจะไม่ต้อง ลงแป้งเลยแหละ แต่พูดถึงว่าระดับเนี่ยยังอยู่ของความยังมีความบางเบาอยู่นะ คือถ้าเป็นสิว หรือมีเป็นสิวเนี่ยยังเห็นรอยสิวอยู่แต่ว่า ก็ทำให้ดูดีขึ้น ลง highlight shading กันเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่จะลงไฮไลท์เพื่อที่จะเพิ่มความเงาความสว่างให้กับหน้าเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้มาทำดั้งอย่างนี้ สร้างแสงนะคะ แล้วก็ ลบรอยร่องแก้ม มุมปากเนาะ ใต้ตานะคะ ใต้ตารอยตีนกา แล้วก็เพิ่มความสว่างให้กับใต้ คิ้วอย่างนี้ นะคะ ส่วนตัวด้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มกว่าเนาะ ตัวนี้เราเอามาทำ shading ก็คือการสร้างเงา เช่นเราอยากทำให้หน้าเราหน้าผากเราดูแคบลงอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เอามาสร้างดั้งทำขอบข้างๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาตัดกรามอย่างนี้ ทำให้ดูหน้าเรียวเล็กลง นะ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยไปค่ะ นี่สร้างเงาอย่างนี้นะ ลงแป้งเลยนะ เดี๋ยวจะลองลงก่อนสักครึ่งหน้านะ เป็นไงมั่ง ก็เนียน เนียนดีนะ ใช้ได้ ใช้ได้ ใครชอบของเกาหลีเนาะ ก็ไปช็อปกัน ไปช็อปที่ร้านเลยนะคะ พี่ไม่มีขายนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาเติมคิ้วซะหน่อยเนาะ ก็ เนียนดีเหมือนกันนะ บอกกับสาวหน้าเกาหลีอย่างเราไหม <laughs> ใครชอบสไตล์แบบนี้นะคะ แบบเกาหลีเกาหลีก็ไป หาซื้อได้เนาะของ Etude นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัวนี้นะคะ เป็นของ ไดคารุนะคะ รุ่น Soft Eyeshadow นะคะ Lasting Make Up อันนี้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ใหม่แกะกล่องเนี่ยนะคะ ซื้อมาเพื่อรีวิว โดยเฉพาะเลยอ่ะ ของเขาก็จะเป็นตลับเนี้ยยาวๆ อย่างกับ กล่องใส่ตะเกียบหรือไม่ก็กล่องใส่ดินสอเด็กน้อยเลย <laughs> นะคะ อุ้ย แผ่นหล่นลงมาเลยเนาะ เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย สีของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 สีนะคะ วันนี้ก็พอดีใส่เสื้อโทนชมพูนะคะ ก็เลยจะแต่ง อันที่เป็นโทนชมพูนะคะ ยังไม่ได้มีการทดสอบสีเลย โอเค ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากสี อันนี้นะคะ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็มา 3 นะคะ อ่ะ เริ่ม ก็ลงเป็นสีชมพูอ่อนๆไปก่อน ให้เต็มทั้งเปลือกตาสองข้าง พี่ชีต้าก็จะไม่ได้แต่งหน้าแบบจัดมากนะคะ แต่งแบบสไตล์แบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าออกไปทำงานออกไปรับลูกอะไรเงี้ย ไม่ได้แต่งจัดมากไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีที่2นะคะ เราก็เอามาขัดเบ้าสีจะเข้มขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวที่มีวิ้งวิ้งตัวนี้นะ เป็นสีที่3ปัดแก้มนะคะ สีออกชมพูเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความแวววาวนะคะ ด้วยตัวนี้ ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นเงาๆแบบนี้ เป็นแบบ glitter แวววาวเนาะ เป็นประกายเพชรๆหน่อย ก็จะเพิ่มความแบบมีอะไรๆที่ดวงตาให้มันแบบ วิ้งวับวิ้งวับเนาะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็มากรีดอายไลเนอร์กัน ไปปัดอีกข้างค่ะ เดี๋ยวเลือกสีปากเป็นสีนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ แต่งแบบสไตล์แบบว่าสาวเกาหลีเนาะเบาๆนะ โอเคค่ะ ก็มาสรุปกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นของ ครีมรองพื้นตัวนี้นะคะ เป็นของ Etude นะคะ รุ่น Precious Mineral BBdation นะคะสำหรับตัวนี้นะพี่ชีต้าก็มีความรู้สึกว่าก็ใช้ง่าย แล้วก็ทำให้หน้าเนียนขึ้นในระดับหนึ่งที่น่าพึงพอใจนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวสไตล์เกาหลีเกาหลีก็ไปหาซื้อกันได้ค่ะ ที่ร้าน Etude นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ bye bye ไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อยากจะให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะคะ ก็พี่ชีต้าก็จะหามารีวิวเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ